มีสองท่านที่จะขึ้นมาร่วมเวทีกับผมนะครับท่านแรกนะครับจากบล. Wealth Magik นะครับเรียนเชิญคุณตริณ อินทรโอภาสนะครับท่านกรรมการผู้จัดการนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับคุณตริณครับ เดี๋ยวเรียนเชิญนั่ง ข้างผมได้เลยนะครับ
ฮัลโหล
อีกท่านนะครับจากบล. InnovestX นะครับเรียนเชิญคุณพยนต์ พงศาวรีนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการและผู้บริหารสายงานแนะนำการลงทุนครับ สวัสดีทั้งสองท่านเลยนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับงาน SET in the City ของเราวิธีการอ่ะช่วงแรกผมขออนุญาตยืนง่ายๆครับเดี๋ยวเราจะมีระบบอัตโนมัติในการ random นะครับว่าทั้งสองบล.นี้ ท่านไหนจะเป็นคนพูดก่อนนะครับโดยแต่ละท่านจะมีเวลา สิบห้า นาทีในการให้คำแนะนำไม่ว่าจะเป็นกองทุนที่น่าสนใจช่องทางการลงทุนผ่านกองทุนรวมสำหรับมือใหม่หรือว่ามีคำแนะนำอะไรอยากจะฝากไปยังคนที่สนใจลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยก็เรียนเชิญเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาแรนดอมกันดีกว่าว่าระหว่างคุณพยนต์จาก InnovestX กับคุณตรินจาก Wealth Magik ใครจะได้เริ่มพูดก่อนนะครับระบบแรนดอมของผมมาเลยครับ ตรงไหนฮะตรงไหนฮะ อันนี้เหรอครับอันนี้อ๋อโอเคแรนดอมกันอย่างนี้นะครับ
สงสัยเป็น เป็นผมแงเลย
เอา Wealth Magic ครับเรียนเชิญคุณตรินนะครับ
ว่าแล้ว สวัสดีครับ
เดี๋ยวแนะนำ
ฮัลโหลฮัลโหล
ท่านนักลงทุนนะครับเกี่ยวกับการลงทุนในกองทุนรวมได้ตามสะดวกเลยสิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวเราจะมีนาฬิกาจับเวลาให้พี่ตรินด้วยนะครับถ้าครบแล้วไมค์ของพี่ตรินจะมีไฟฟ้าช็อตทันทีนะครับเราจะ
ฮัลโหลฮัลโหล โอเค น่ากลัวมาก
<laughs> โอเคเชิญเลยครับพี่ตรินครับเชิญครับ
สสวัสดีครับเอ่อผมตรินนะครับ ก็เป็นกรรมการผู้จัดการของบล. Wealth Magik นะครับ ก็แนะนำสั้นๆนิดหนึ่งบล. Wealth Magik เนี่ยจริงๆมันเกิดจากการที่เราเคยเป็นบลนคือบริษัทหลักทรัพย์นายหน้า Wealth Magik เอ่อมาเจ็ดปีแล้วนะครับ แล้วเราก็ได้เอ่อขยายธุรกิจออกไป เกี่ยวกับจากกองทุนรวมมาเป็นตราสารหนี้ แต่ตอนนี้เราก็เป็นบริษัทหลักทรัพย์แล้วนะครับซึ่งได้ควบรวมกิจการเสร็จเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยจริงๆผมจะมา แนะนำจริงๆเป็นผมเรียกว่า user manual ดีกว่า ก็คือ คำแนะนำเกี่ยวกับการที่จะทำยังไงให้พวกเราเกษียณไวและอารมณ์ดีได้นะครับ แล้วก็มี สี่ แนวทางที่เรียกว่า สี่ shortcut นะครับ คู่มือต้านเกษียณจนนะครับ เดี๋ยวผมขอสไลด์ถัดไปเลย อุ้ย โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าถ้าเราไปทานยาหมอตีทั้งหลายเนี่ยมันเสี่ยงตายนะครับ แต่ว่าชีวิตหลังเกษียณเนี่ยเราเสี่ยงตายไม่ได้นะครับ เพราะว่า ยาหมอตีเขาอาจจะจัด อะไรมาให้เราเราก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงเสมอคือว่าการจัดการ ลงทุนเรื่องเงินทุนของเราเนี่ยเราต้องรู้ตัวของเราเองจริงๆเรามี motto คือ ดูแลเงินเสมือนตนนั้นไม่มีอันนี้เป็น motto ที่เราพยายามที่จะสร้างความเข้าใจในเรื่องของการบริหารเงินออมเงินลงทุนให้กับนักลงทุนนะครับ โอเค shortcut อันแรกนะครับ ที่เห็นเลยว่าแต่แต่ละท่านตอนที่เข้ามาที่บูธนะครับ จะมี บอร์ดใหญ่ๆเขียนไว้ว่า financial goal หรือเป้าหมายในการลงทุนของแต่ละท่านคืออะไรจริงๆเนี่ยก่อนก่อนที่เราจะถามว่ากองทุนที่ กูรูซึ่งตอนนี้กูไม่รู้จะอยู่รูไหนกันแล้วนะครับเพราะว่าเพราะว่าแนะนำไปก็รู้สึกอาจจะผิดผิดกันไปหมดนะครับกูรูทั้งหลายท่านแนะนำเนี่ยจริงๆก็ก็ฟังไว้ก็ดีแต่ว่าโจทย์โจทย์แรกที่เราต้องถามคือ shortcut อันแรกคือ มัน match หรือมันตรงกับ เป้าหมายในการลงทุนของเราหรือไม่นะครับอันนี้คือ shortcut อันแรก ถ้าเขาแนะนำกองที่แบบว่าเออมันดูฟังดูน่าเชื่อถือแต่ว่ามันไม่ตรงกับเป้าหมายในการลงทุนของเรา มันก็เป็นการ take ความเสี่ยงที่ ที่เยอะเกินไปหรือเปล่าทำไมเราต้อง take ความเสี่ยงเยอะขนาดนั้นเราต้องถามตัวเองก่อนนะครับอันนี้คือ shortcut อันแรกนะครับ shortcut อันที่สอง โอเค นะครับก็คือเมื่อเราเลือกกองรู้รู้แล้วว่าเป้าหมายคืออะไรปั๊บเลือกกองไปแล้วระหว่างทางมันต้องมีการปรับแผนนะครับให้สอดคล้องกับเป้าหมายการลงทุนนะครับ จริงๆเครื่องมือในการเลือกกองเนี่ยมันมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ละที่ก็มี Robo Advisor มี Wealth Advisor มี Influencer เยอะแยะไปหมดเลยที่ที่จะเลือก แต่คนที่ตัดสินใจสุดท้ายต้องเป็นตัวเรานะจำไว้เสมอ เชื่อใครเชื่อใครเนี่ยมันเชื่อไม่ได้หรอกนะฮะต้องต้องดูว่ามัน match กับตัวเราเองไหมนะครับแล้วก็จะมีเครื่องมือในการคัดกรองต่างๆในในของ Wealth Magik เรามีตัวเอ่อ Fund Info Fund Screener นะครับแล้วก็เอ่อตัว Top Chart ตรง Top Chart เนี่ยผมผมอยากจะเน้นนิดนึงเดี๋ยวขอเป็นสไลด์ถัดไป โอเค Top Chart Top Chart ของ Wealth Magik ที่อยู่ใน wealth magic dot com เนี่ย มันจะไม่เหมือนกับเอ่อ Top Return ที่เห็นหลายคนเขาจะเอา Top Return ขึ้นมานะครับ Top Return เนี่ยเขาจะดูแค่สองมิติเท่านั้นก็คือ ยอดที่ทำ ผลตอบแทนได้ดีในช่วงเวลาหนึ่งๆนะครับแล้วก็ดูในแง่ของว่าความเสี่ยงที่มันจะทำได้ในช่วงเวลาสั้นๆนั้นนะครับแต่ Top Chart เราดูหลายมิติเราดูความสม่ำเสมอด้วยนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลบางบางบางกองติด Top Return แต่ไม่ติด Top Chart เพราะ Top Chart เราจะดูว่าคุณเก่งอย่างสม่ำเสมอหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลของ Top Chart ก็จะต่างจากข้อมูลของหลายๆที่นะครับโอเค นะครับทีนี้เข้าเข้าโจทย์ของเราเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่ไม่เชียร์กอง เราก็เชียร์นะครับ แต่เราเชียร์กองที่อยู่ใน top chart ตอนนี้จาก top chart นะครับเท่าที่ดูเนี่ยประมาณ สิบ กองทุนนะครับที่อยู่ใน top chart ของเราจะเป็นกองประเภท เอาใจเจ้าภาพนิดนึงนะครับ จะเป็นกองที่เป็น mid หรือ small cap นะครับ นะครับก็คือเป็นกองที่หุ้นไม่ได้ไซส์ใหญ่มากนะครับ เป็นไซส์ปานกลางถึงไซส์เล็กนะครับโอเคใน Fund Info ก็มีรายละเอียดมากมายนะครับ อันนี้ก็ไปศึกษาได้อยู่ในอออยู่ในเว็บไซต์ของ wealth magic dot com นะครับอ่ะ shortcut อันที่สามนะครับ shortcut อันที่ สาม คือพอหลังจากที่เรารู้ตัวของเราแล้ว แล้วเราดู comparative เอ่อ compare เปรียบเทียบกองใน top chart แล้วนะครับ ตัวที่ สาม ที่เราจะดูคือเราต้องหมั่นตรวจสุขภาพพอร์ตนะครับ ปรับพอร์ตให้เป็น ไม่ต้องเสี่ยงก็รวยได้ ผมอยากคำเน้นคำนี้ว่าครับว่าไม่ต้องเสี่ยงก็รวยได้เนี่ยตรงตรงรวยเนี่ย ต้องรู้ว่าเป้าที่ที่เราลงทุนเนี่ยเราจะอยากจะรวยในระดับไหนนะครับ ถ้าเราอยากรวยเยอะๆ มันก็ต้อง take ความเสี่ยงเยอะๆ ซึ่งอาจจะไม่ใช่เป้าอย่างที่เราต้องการมั้ง เพราะฉะนั้นคำว่าไม่ต้องเสี่ยงก็รวยได้เนี่ยจึงจึงมีความสำคัญนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ shortcut อันที่ สี่ คือพยายามเฉลี่ยการลงทุนนะครับ แล้วก็หากองหรือหาหุ้นกู้ที่สร้างผลตอบแทนให้ ซึ่งเราเรียกว่าหงส์ดำเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักเลือกเลือกกองที่เหมาะสมกับ เป้าหมายในการลงทุนของเรา หงส์ดำก็อาจจะเป็นของคุณนะครับ ทีนี้สุดท้ายแล้วนะครับ User Manual ของผมอยู่ในอยู่ในหนังสือการ์ตูนฉบับนี้นะครับ ก็ title ของหนังสือการ์ตูนคือเกษียณวัยอารมณ์ดีด้วย สี่ shortcut โดย Wealth Magik นะครับ ก็ไปรับได้ที่บูธของ Wealth Magik นะครับ หรือจะดาวน์โหลดใน อีบุ๊กก็ได้นะครับผม โอเคนะครับ ก็นะเรามีแฮชแท็กดูแลเงินสมุนตนนั้นไม่มีเกษียณวัยอารมณ์ดีนะครับ แล้วก็ท่านใดสนใจนะครับ ไม่อยากไม่อยากถือหนังสือคุณกลับไปก็สามารถที่จะดาวน์โหลดใน คิว อาร์ code ตัวนี้นะครับ แล้วก็แล้วก็สามารถที่จะเอาไปเป็น อีบุ๊กอ่านได้นะครับผม ก็ สี่ shortcut เกษียณวัยอารมณ์ดีนะครับ ก็เป็นคู่มือการต้านเกษียณจน ซึ่งทาง Wealth Magik ขอแนะนำนะครับผม แล้วก็ ในรายละเอียดเกี่ยวกับว่าเลือกกองไหนไปดูใน top chart ที่อยู่ในเว็บไซต์ของ wealth magic dot com ได้ครับผม เวลายังเหลือไหม
ยังมีเวลาเหลือสักประมาณ แปด นาทีครับ
โอ้
อยากเสริมอะไรตามสะดวกเลยครับ
โหเหลือ เหลือ เหลือนานมากเลยนะครับผมระหว่างที่ระหว่างที่เอ่อ เอ่อ ดาวเอ่อดาวน์โหลด คิว อาร์ นะครับ ผมอยากจะแชร์อะไรนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เอ่อ ผมได้ยินเพื่อนๆและนักลงทุนมาที่บูธผมนะครับ แล้วก็บอกว่า เห็นเห็นเทคนิคเมื่อกี้โชว์เทคนิคนะโหดิ่งปักหัวนะครับเราไม่เจอสถานการณ์อย่างนี้มาตั้งแต่ช่วงช่วงไหนนะคุณเล็กตั้งแต่ช่วง subprime crisis นะฮะจริงๆแล้ว ผมก็ผมสองสีแล้วแหละจริงๆผมเข้าตลาดทุนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับเป็นนักวิเคราะห์นะครับก็นักวิเคราะห์หุ้นแหละเดินอยู่แถวอโศกเดินอยู่แถวหลังสวนนี่แหละนะครับก็ผ่านมา จะสามสิบปีละนะครับก็ น้องๆมาไหว้ผมผมนึกว่าผมเป็นศาลพระภูมิ <laughs> นะครับนะครับ เราเราเจอวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับเราเจอวิกฤต ดอท คอม วิกฤต subprime มาทุกครั้ง ที่วิกฤตที่ยากที่สุดก็คือในส่วนของวิกฤตศรัทธานะครับซึ่งจริงๆแล้ววิกฤตศรัทธาเนี่ยผมว่าเราเรามันอาจจะดูเหมือนยากแต่ก็สามารถแก้ไขได้นะครับจริงๆแล้วการแก้วิกฤตศรัทธาเนี่ยก็คือว่า อยากให้คนในธุรกิจตลาดทุนอย่างพวกเราเนี่ยนะครับก็ ช่วยกันแก้วิกฤตศรัทธาของนักลงทุนด้วยความจริงใจและจริงจังนะครับซึ่งผมเชื่อว่า เอ่อ แล้วมันจะผ่านไปเพราะว่าเราผ่านมาทุกครั้งเราผ่านมา สามสี่ หนแล้วนะครับแล้วก็อยากจะฝากบอกทุกท่านว่าของดีๆยังมีอีกเยอะในตลาดนะครับ พยายามเลือกให้เป็นใช้ tools ใช้เครื่องมือใช้สี่ shortcut อย่างที่ผมบอกเลือกของให้เป็นแล้วคุณจะได้ของดีในตลาดครับผมก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับผม
ครับผมขอบพระคุณมากนะครับคุณตรินจาก
ขอบคุณครับ ครับ
Wealth Magik นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ shortcut ในรูปแบบเป็นรูปเล่มการ์ตูนเนี่ยนะครับไปที่บูธของ Wealth Magik ขอรับคำปรึกษาขอรับคำแนะนำด้วยนะครับแล้วก็ Top Chart เกี่ยวกับกองทุนที่น่าสนใจเนี่ยมีมาฝากนะครับอยู่ที่บูธไปติดตามกันได้เลยไปกันต่อครับที่บล. InnovestX นะครับเดี๋ยวเรียนเชิญพี่พยนต์นะครับให้คำแนะนำจะมีกองทุนอะไรที่น่าสนใจเหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้เดี๋ยวฝากพี่แนะนำเลยครับ
สวัสดีอีกครั้งนะครับ ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ครับก็ขออนุญาตแนะนำตัวอีกทีนะครับ พยนต์ พงศาวรีนะครับ จากบล. InnovestX นะครับ ปัจจุบันรับหน้าที่ดูแลด้านการให้คำแนะนำการลงทุนนะครับ แล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์การลงทุนให้กับนักลงทุนนะครับ วันนี้ขอทวนโจทย์คุณบอยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
โจทย์วันนี้เนี่ยก็คือว่าถ้านักลงทุนมือใหม่นะครับ อยากเริ่มต้นกับการลงทุนผ่านกองทุนรวมสักกองหนึ่งเนี่ย กองไหนน่าจะเป็นกองแรกแรกที่เขาจะ พิจารณาลงทุนได้นะครับ ก็ถ้าโจทย์เป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะครับ ก่อนจะเริ่มไปถึงว่ากองไหนเนี่ยที่น่าจะเป็นกองแรกนะครับ ผมอยากให้นักลงทุนทราบสไตล์หรือวิธีการบริหารของผู้จัดการกองทุน โดยรวมให้รับทราบหลักๆเนี่ยจะมีอยู่ สอง สไตล์นะครับ สไตล์แรกเรียกว่าสไตล์ beta นะครับหรือ passive นะครับ ผู้จัดการกองทุนสไตล์นี้จะเป็นการลงทุนหรือจัดสรรการลงทุนเนี่ย ให้กองเนี่ย track ไปกับ Index นะครับเติบโตไปตาม benchmark นะครับแล้วก็คาดหวังเนี่ยให้ผลตอบแทนเนี่ยมันขยายตัวหรือเติบโตเนี่ยไปตาม เศรษฐกิจ ของโลกที่มันเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้เน้นจะหาผลกำไรที่มัน มากกว่า Index นะครับแล้วก็พยายามบริหารต้นทุนให้ ต่ำๆนะครับเชื่อว่าต้นทุนยิ่งถูกโอกาสชนะในระยะยาวยิ่งทำได้ดีนะครับยิ่งมีโอกาสเยอะอีกสไตล์หนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าผู้จัดการกองทุนสไตล์ fighter นะครับหรือ Active นะครับศัพท์โรมันคำหนึ่งก็คือ Alpha นะครับผู้จัดการกองทุนสไตล์เนี้ยจะเป็นการพยายามบริหารการลงทุนนะครับเลือกหุ้นเลือกหลักทรัพย์ที่จะลงทุนเพื่อที่ให้ตัวเองเนี่ยชนะ benchmark นะครับชนะ Index แล้วก็สร้างผลตอบแทนเยอะๆนะครับเขาต้องใช้ กำลังใช้ effort เยอะมากในการเพื่อจะวิเคราะห์หุ้นวิเคราะห์การลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติเนี่ยกองทุนสไตล์ Active เนี่ยเพื่อจะหา Alpha เนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับในการบริหารจัดการเนี่ยที่สูงกว่านะครับกอง Index Fund นะครับ ทีนี้หลังจากเรารู้สไตล์แล้วว่ามันจะมีสไตล์ Passive นะครับ เป็นมวยแบบ Defensive นะครับพยายามลงทุนแบบ Index นะครับ track ไปเรื่อยๆกับมวย Fighter นะครับบริหาร Active เพื่อจะหา Alpha หาการเติบโตสูงๆนะครับ ที่พึ่งคนหนึ่งในตลาดทุนที่เป็นเสาหลักคนหนึ่งของตลาดทุนคือปู่บัฟเฟตเนี่ยเขาก็บอกว่า เขาแนะนำว่าไงครับเขาแนะนำว่าสำหรับนักลงทุนโดยทั่วๆไปเลยเนี่ยนะครับที่ไม่ได้มีเวลาติดตามตลาดไม่ได้มี skill ในการติดตามตลาดเนี่ยขอแค่นะครับขอแค่มีวินัยในการลงทุนนะครับลงทุนอย่างสม่ำเสมอเนี่ยแล้วลงไปเรื่อยๆใน Index Fund เนี่ยนะครับปู่บอกว่าไงครับปู่บอกว่ามีโอกาสอย่างสูงมากนะครับที่จะชนะนักลงทุนนะครับ แบบมืออาชีพด้วยซ้ำไปนะครับ เชื่อไหมครับปู่บอกอย่างนี้ นะครับปู่ที่อยู่มานานบอกอย่างนี้ก็น่าจะมี เหตุผล back up ในในใน ในคำแนะนำตรงนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูภาพนะครับอยากให้ดูตรงตรงชาร์ตตรงนี้ก่อนนะครับชาร์ตตัวนี้เราเปรียบเทียบกองที่เป็น Index Fund นะครับของโลกนะครับเอ่อคือเส้นสีขาวๆนะครับอุ๊บ เนี่ยเส้นสี สองเส้นแรกนะครับจะเป็นผลตอบแทนของตลาดโลกนะครับเส้นบนเนี่ยเป็น Index นะครับ fund นะครับที่บริหารแบบ Passive นะครับเส้นสีขาวเนี่ยก็คือกองทุนที่บริหารแบบ Active ทั่วโลกนะครับ ส่วน สองเส้นล่างเนี่ยเป็นตลาดหุ้นไทยนะครับ ตลาดหุ้นไทยเนี่ย เส้นสีเทาเนี่ยก็คือ ตัว index นะครับส่วนเส้นสีเหลืองเนี่ยก็คือผลตอบแทนของผู้จัดการกองทุนโดยเฉลี่ยของตลาดหุ้นไทยนะครับความแตกต่างตรงนี้จะจะให้เห็นว่า ในระดับโลกเนี่ยกองที่เป็น Active Fund เนี่ย ก็ประสบความยากลำบากอย่างมากนะครับในการที่จะพยายามบริหารเพื่อจะเอาชนะตัว Benchmark หรือ Index นะครับคือสองเส้นบนนะครับส่วนสองเส้นล่างก็เช่นเดียวกันนะครับตลาดหลักทรัพย์ไทยเนี่ยถ้าเฉลี่ย ผลตอบแทนของกองทุนที่บริหารโดยผู้จัดการกองทุนไทยทั้งหมดเนี่ยเส้นสีเหลืองนะครับก็จะมีแกลบอยู่ก็ประสบประสบความยากลำบากเหมือนกันเพราะฉะนั้นกลับไปที่คำของปู่ครับ ปู่บอกว่า ถ้าเราไม่ได้ติดตามข่าวสารไม่ได้มีทักษะในการเอ่อเลือกหุ้นนะครับจริงๆผู้จัดการกองทุนแบบ Active เนี่ยมีทั้งทักษะมีทั้ง resource ในการเลือกหุ้นเนี่ยเขายังลำบากขนาดนั้นเลยในการที่จะสร้างผลตอบแทนให้ชนะ Index Fund นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา as นักลงทุนโดยเฉพาะนักลงทุนมือใหม่หน้าใหม่ที่จะเริ่มเข้ามาเนี่ย สิ่งแรกที่ผมอยากให้เริ่ม ลงทุนเลยก็คือกองที่เป็นนโยบาย ลงทุนแบบ Index Fund นะครับเพื่อที่จะ ลดความเสี่ยงในการ เลือกการลงทุนเป็นตัวตัวนะครับแล้วก็ให้เงินลงทุนของเราเนี่ยเติบโตไปกับการเติบโตของเศรษฐกิจโลกผ่าน Index Fund นะครับ ทีนี้ ถามว่า เฉพาะในเมืองไทยหรือทั่วโลกเนี่ย ถ้า Index Fund ตามชาร์ตเมื่อกี้ชนะ ตัว Active Fund อยู่ อย่าง มีนัยสำคัญนะครับนักลงทุนปรับพอร์ตและเห็นภาพตรงนั้นหรือเปล่าสไลด์นี้ผมอยากจะให้เห็น Fund Flow ในการลงทุนนะครับ อของอเมริกานะครับมาเป็น proxy นะครับจะเห็นว่า ตัวเส้นสีดำนะครับของตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยนักลงทุนเนี่ยค่อยๆ allocate หรือลดน้ำหนักหรือถอนเงินออกจากกองทุนที่มีนโยบายการบริหารแบบ active มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วเงินในรอบสิบปีเงินไปไหนนะครับเงินไป อี ที เอฟ เงินไป passive fund นะครับแปลว่าจริงๆแล้วนักลงทุนเองก็เริ่ม acknowledge และเห็นภาพตรงนั้นเหมือนกันนะครับว่า ถ้าเราจะสะสมความมั่งคั่งถ้าเราจะลงทุนในระยะยาวเนี่ยการ ลงทุนผ่าน Index Fund เนี่ยน่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ มีประสิทธิภาพมากกว่านะครับเราจึงเห็นภาพว่าเงินไหลออก จากตลาดจากกองทุนที่เป็น Active เนี่ยมาที่ Passive หรือ อี ที เอฟ เนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มาเข้ากองเลยแล้วกันนะครับว่าแล้วกองทุนอะไรที่จะเป็นกองทุนแรกที่เราแนะนำว่าลูกค้าอยากจะให้ลองไปศึกษาลองดูนะครับ กองนี้ชื่อว่า K World X นะครับ เป็นกองทุนของบลจ K Asset นะครับกสิกรไทย ถามว่ากองนี้ดียังไงนะครับ กองนี้เป็นกองที่เป็น feeder fund นะครับ ลงทุนใน อี ที เอฟ ที่ชื่อว่า iShare World All Country นะครับ กองนี้ อี ที เอฟ กองนี้เป็นกองทุนที่กระจายลงทุนทั่วโลกนะครับ จริงๆในตลาดไทยเนี่ยมีกองทุนที่ลงทุนใน World Equity หลายๆกองนะครับ แต่ว่ากองนี้เป็น All Country แปลว่าเขาลงทุนทั้งในตลาดหุ้นที่เป็นตลาด Developed Market แล้วก็ตลาดที่เป็น emerging market นะครับ แปลว่ามันกระจาย cover ทั่วโลกเลยนะครับบางกองเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็น World Index เหมือนกัน แต่ว่าถ้าไปดูไส้ในเนี่ยจะเป็น Index ที่ track เฉพาะตัวประเทศพัฒนาแล้วนะครับ ข้อดีของกองนี้ในแง่ของ Index คือกระจายการลงทุนเยอะมากจริงๆนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่ตลาดอเมริกานะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ อังกฤษ เมืองจีน แล้วก็ไปยุโรปนะครับบริษัทใหญ่ๆที่เราได้ยินชื่อนะครับที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple นะครับ Microsoft นะครับ Amazon Nvidia นะครับ พวกนี้ มีน้ำหนักอยู่ในกองทุนนี้ทั้งหมด เรียกว่าลงกองเดียวเนี่ยกระจายเงินจัดสรรไปในบริษัทที่ใหญ่ๆทั่วโลกนะครับ ทั้งกองทุนของ iShare เนี่ยมีหุ้นมากกว่า สองพันเจ็ดร้อย ตัวนะครับ แปลว่าเราอ่ะจะไม่พลาดโอกาสของการลงทุนในหุ้นใดๆเลยนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างพอมันเป็น Index Fund เนี่ยระหว่างทางมันมีบริษัทที่เติบโต มีบริษัทที่ล้มเหลวเนี่ยตัว mechanism ของ Index Fund เนี่ยมันจะเป็นตัวกรองให้บริษัทที่ล้มเหลวเนี่ยก็ออกไปจากพอร์ตการลงทุนของเราด้วยตัวเองนะครับ ข้อดีอีกอย่างของกองทุนของ K-Asset กองนี้ก็คือเงินลงทุนเริ่มต้นต่ำมากนะครับ ห้าร้อย บาทก็สามารถลงทุนได้ละนะครับ ประการที่สองคือ transaction cost ก็ต่ำมากเช่นกันนะครับ หลายๆกองทุนลงทุนต่างประเทศเนี่ยถ้านักลงทุนลองลองดูค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะมีตัวค่าใช้จ่ายตัวหนึ่งที่เรียกว่า front end fee นะครับหรือค่าธรรมเนียมการขายนะครับ กองนี้เนื่องจากเป็น index passive fund นะครับก็ไม่มีตรงนั้นนะครับ มีแค่ brokerage fee แค่ สิบ basis point หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการลงทุนเริ่มแรกเนี่ยที่ถูกมากนะครับ ticket size ต่ำนะครับ transaction cost น้อยนะครับ ลงทุน ห้าร้อย บาทก็เสมือนกระจายการลงทุนไปได้ทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับคนเริ่มต้นอยากจะเก็บออมนะครับ การลงทุนเนี่ยผมว่ากองนี้เป็นกองที่เหมาะและก็อาจจะลองเก็บไปพิจารณาศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ผลตอบแทนย้อนหลังนะครับ หลายๆคนพอจะทราบว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่แย่มากของตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ ติดลบเนื่องจากธนาคารกลางอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยค่อนข้างเยอะนะครับแต่กองนี้ถ้าดูยาวๆเนี่ยก็สามารถสร้างผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ year to date เนี่ยก็โตไปประมาณเกือบๆ สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆละนะครับก็ เติบโตไปกับการ ขยายตัวการฟื้นตัวการเติบโตของเศรษฐกิจโลกนะครับที่นำโดยบริษัทใหญ่ๆทั่วโลกนะครับ ก็ สุดท้ายนะครับอยากฝากไว้ว่าการลงทุนใดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นมือเก๋ามือโปรนะครับอยากฝากไว้เรื่องการกระจายความเสี่ยงนะครับเเราลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะครับมีการเลือกหุ้นลงทุนแล้วนะครับบางส่วนของพอร์ตบางส่วนของการลงทุนเนี่ยอยากให้ลองกระจายไปการลงทุนต่างประเทศบ้างนะครับเพื่อให้พอร์ตเนี่ยมันมีความสมดุลนะครับแล้วก็จริงๆแล้วบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX เนี่ยเนี่ยก็มีแพลตฟอร์มมีแอปพลิเคชันมีเครื่องมือนะครับ ออยู่ในแอปพลิเคชันที่สามารถให้ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเนี่ยลองไปดูนะครับสามารถลงทุนได้ทั้งหุ้นนะครับสามารถลงทุนได้ทั้งตัวตราสารหนี้หรือ bond นะครับแล้วก็ทั้งในประเทศต่างประเทศเนี่ยในแอปเดียวเนี่ยจบเลยนะครับครบจักรวาลการลงทุนนะครับวันนี้ใช้เวลาพอสมควรพอดีพอดีนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะที่ให้เกียรติบลบล. InnovestX มานำเสนอข้อมูลในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับอ่าถ้าใครสนใจผมก็ประชาสัมพันธ์ให้ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บูธของ Innovate X นะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเราอยากซื้อสินทรัพย์ทางการเงินอะไรก็ตามแต่เนี่ยมีบริการอย่างเช่น Innovate X นี่ก็ซื้อของ เค เอส ได้ ถ้าถ้าเราแนะนำกองเมื่อสักครู่นี้
ได้ครับเราซื้อกองทุนได้ทุกบลจ.ทั่วประเทศเลยครับ
ถ้าสนใจก็ไปสอบถามได้ Wealth Magic ก็ได้ด้วยเช่นกันอ่าโอเคนะครับ
ได้ครับ
ชอบที่ไหนไปใช้บริการที่นั่นลองพูดคุยลองสอบถามก่อนว่าบริการของเขาตรงใจเราหรือเปล่านะครับ ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับทั้งสองท่านนะครับ ทั้งคุณพยนต์นะครับจาก Innovate X นะครับแล้วก็คุณตรินจาก Wealth Magik นะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
อ่า